เขา คุยบักไง บักไงครับผมหลังนี้ พี่น้อง นี่ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้ว กับคลิปดักกบครับพี่น้องนี่คือลองหมายใหม่ อ้าวนี่แหละ เดี๋ยวไปเคียงมาบักลายเลยหนาวมาให้ครับ มาลองเมือง น้ำไหล เขาไม่ค่อยดีดอก น้ำมันไหลโพด อยากลองดูสิครับ กบมันอยู่ทั่วทีบ น้ำไหลอย่างดีตัวนี้ ต้องน้ำไหลครับ ใส่เงียบไปเลย หมื่น ปลาเข็งหลังละ หาหกตัวเลย ยังมีหลาย ยังมีหลายเขาใส่หลาย นี่ครับผมเป็นหมอง น้ำไหลพอดี แจ่มเลย ใส่ยายไปนำทางเนี่ยพี่น้อง เขากระเหลืองเต็มทงละ เงียบเจ็ดหลังพี่น้อง เงียบเขาเสมอ เรียบร้อย นี่ใส่ใกล้กัน เป็นทรงโขกๆแถวนี่ เมืองเขาครับผมเหลือง เต็มทงละ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ฤดูเก็บเกี่ยว หลังหนึ่งยุดแก่นี่ ไม่ได้ถือดี มันอยู่โคกๆแต่มาลุ้นกันเมื่อมืออื่นเศร้าครับ พามายามพี่น้อง เจ็ดหลัง สวัสดีนะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง หมอกลงคักเลยนี่ เป็นลำแสงเลเซอร์เลยไฟเฮา มาครับผมมาลุ้น กับดักกบ เข่าอยู่ระหว่างนี่นั่นเข่าอยู่ หลังแรกเฮา เออจังซี่นี่ไหม ประเดิมด้วยหนึ่งแต้มครับ หลังที่สองใส่ไว้อยู่ หมองน้ำไหล ตีห้าสี่หกโมงแล้วเด้นี่ บ่เข่าพี่น้อง เออหลังนี้ไหม เป็นตะเข่าคือยังนี่ไหม เป็นตะเข่าคัก มันซื่อๆอยู่ เข่าพี่น้องหลังนี้ ไป ไม้หนึ่ง เฮ้ยมันกบออกได้ติพี่น้องนี่เบิ่ง โอ้ยแม่นโพดนี่ กบออกได้ ตัวนี้เห็นบ่ออกซื่อๆนี่ โอ้สวนแท้เนาะ กบออกได้ ต้องซ่อมก่อน อีกหาหลังครับผมไปลุ้นกัน ลุยกันต่อครับ ไม้นี่ยาวๆเลย หาหลังครับผม หมอกกระลงคัก โอ้ยบอกเขา บ่มีกบคือใดครับ โอ้ยเงียออกเลย เงียหมดเลย น้ำมันหลายโพดกบห้าง แต่ว่ามีเหยื่อเขาก็อยากใส่เมืองล่ะพี่น้อง ว่าเขาเลยครับ กบบ่มีเหลีย สามหลัง กบไม่มี ต้องรอน้ำคอนหมดแล้วนี่ กบจังค่อยสิหลาย น้ำเต็มทงเต็มท่าอยู่ เออ บ่คือดีอะพี่น้อง บ่คือ บ่เข้า พยายามใดก็คือเก่าเอาโลด หลังนี้เต้น เฮ้ยเขาเขา หุยบักไง บักไงครับผมหลังนี้ พี่น้อง นี่ เอฟเลยครับผม แจ๋ว ไปพัดแล้ว ไปพัดอยู่ สุดท้าย เฮ้ย คือไปอยู่หัน โอ้ยมันพาไปเต้นเต้นไปอยู่พี่ ที่ว่าออกเด้อกบ ไม่ปิ่นออกเลยครับ กบออกได้พี่น้อง พูดนะมันพาเข้าไปพูดนะ กบคือออกได้เนาะ พาแยบเข้าไปพูดเลย โอ้ย ไปสองตัวครับ ให้อยู่ได้บักไง ก็ได้ไปพัดอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปเทเมืองอยู่บ้าน ต่อไปก็จะเป็นการไปยามรอบ ยามหลุมเขา อายุเดี๋ยวบักไง ไม่ หุ้ย อุ๊บโอ้ย โดดเร็วใช่ นี่ครับผลงาน ตายตัวนั้น ไปพี่น้อง เจอกันไหมคลิปหน้าครับ ไปอีกคือเก่าหมดแรง